สวัสดีครับ มาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่องเกษตรที่นำเสนอเรื่องราวสาระที่เกิดขึ้นในรอบรั้วหลังบ้านนะครับ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพืชผักสวนครัวมาฝากนะครับ วันนี้พาทุกท่านเข้าสวนหลังบ้านครับ เพื่อที่จะมาดูนะครับ แล้วก็มาเรียนรู้วิธีการทำสาว ต้นมะเขือเก่าๆครับนี่คือต้นมะเขือที่เรา เก็บกินลูกไปแล้วนะครับ หลายรุ่นแล้วนะครับ ช่วงนี้เขาเริ่มโทรมแล้วครับ ถ้าลักษณะนี้อย่าตัดทิ้งนะครับ เสียดายครับเรามา ปรับปรุงแล้วก็ทำสาวให้เขากันนะครับ ถ้าลำต้นนะครับ โทรมลักษณะนี้นะครับ วิธีที่จะทำให้ เขาแตกยอดใหม่ก็คือเราต้องตัดนะครับ ก็ต้องตัดจากพื้นประมาณสักฟุตครึ่งนะครับ ห่างจากพื้นขึ้นมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเลยนะครับ ตัดเพื่อที่จะ ให้เขาแตกใหม่นะครับ ปลูกใหม่ก็ต้องใช้เวลานานนะครับ ถ้าเราทำลักษณะนี้ เรามีอยู่แล้วเราก็ทำ ลองดูครับ โอเค เขาจะแตกขึ้นมาใหม่อยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราก็ตัดเลยนะครับ โทรมๆอย่างนี้ตัดไปเลยครับ แตกใหม่ดีกว่านะครับ เมื่อเราตัดแล้วนะครับ ก็จะได้ ต้นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราก็ บำรุงรากนะครับ ใส่ปุ๋ยเพิ่มให้เขาหน่อยนะครับ เพื่อที่ให้เขาได้ออกยอดใหม่นะครับ ยอดใหม่ก็จะแตกออกมาลักษณะนี้นะครับ แตกออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นสาวนะครับ เราทำสาวให้กับต้น มะเขือนะครับ เอาไว้เก็บกินนะครับ
ช่องเกษตรรั้วบ้านชาแนลก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นในสวนหลังบ้านลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับวันนี้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องการทำสาวต้นมะเขือนะครับ เรียบร้อยครับสำหรับกิ่งมะเขือนี่เราก็จะเอาไปทำปุ๋ยต่อนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวที่ ต้น